ธนูมึงเกียมได้เลย ไอ้หาภาษาอะไรวะเกียม เตรียมได้เลย นะฮะคนผู้ใหญ่สมัยก่อนน่ะคนแก่ก็ชอบพูดมึงเกียมไว้เลยเงี้ยเกียมไว้เลย สมัยนี้งงแล้วเกียมอะไรวะ เตรียมไว้เลยเตรียมไว้เลยนะ ธนูจะเป็นอีกหนึ่งลัคนาราศีที่เดินทาง บ่อย มากๆหลังจากดาวมนุษย์ติดอ่างอีกแล้วมนุษย์ยูจะย้ายในวันที่7กรกฎาคมนี้รอบวงโคจร7ปีนะบอกก่อนนะ ฉะนั้นการขยับโยกย้ายตรงนี้ชาวธนูจะเดินทางบ่อยมาก บ่อยมาก จะมีโชคดีจากการเดินทาง นะ โชคดีเกี่ยวกับ นะโชคดีเกี่ยวกับงานต่างประเทศงานทางไกลหรือต้องเดินทางต่างจังหวัด โชคดีเกี่ยวกับความไฮเทคโชคดีเกี่ยวกับวิวัฒนาการสมัยใหม่โซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์ก และดาวมฤตยูเจ้าแห่งการเปลี่ยนแปลงตรงนี้ไปโยกกับดาวพฤหัสที่อยู่ในภพพันธุตรงนี้ได้ปฐมเกณฑ์ตรงนี้ ชาวธนูมีโอกาสจะโชคดีเกี่ยวกับเรื่องของที่ดิน บ้าน คอนโด อาจจะอยากจะได้เป็นเจ้าของหรือทำอะไรสักอย่างหนึ่งก่อนหน้านี้แล้วก็ยังไม่ได้จังหวะเหมาะสักทีมฤตยูย้ายปั๊บ แม่งมีโอกาสโชคดีทันทีเลย อาจจะได้เป็นเจ้าของสิ่งเหล่านี้ไปดูเหอะไม่ผิดไปจากนี้หรอกก็คือที่ดินบ้าน คอนโด หรือบ้านยังต่างจังหวัด หรือบ้านยังต่างจังหวัดนะครับ หรือ รถที่เราหวังมานานมากอยากจะได้เป็นเจ้าเข้าเจ้าของแต่มันแพงตังไม่พอพอมันจะอยู่ย้ายปั๊บแม่งมีความอัศจรรย์เปลี่ยนแปลง เฮงทันที โชคดีทันที นะ แต่ก็ขอย้ำด้วยว่าอ้าวฟังต่อไปนอกจากมนุษย์ยูเนี่ยไปโยกกับดาวพฤหัสซึ่งเป็นตนุรักของชาวธนูแล้ว มนุษย์ยูยังไปตีโกนร่วมธาตุดินกับดาวเสาร์ที่อยู่ในเรือนการเงิน ชาวธนูจะหาเงินได้เยอะได้เก่งมาก แล้วก็จะหาเงินได้จากวิวัฒนาการสมัยใหม่โลกโซเชียลต่างๆนะครับต้องบอกเลยว่า คุณจะโชคดีเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้แน่นอน นะฮะแล้วถามว่าสิ่งที่ต้องระวังคืออะไร นะครับ ระวังเกี่ยวกับเรื่องเขาเรียกอะไรรู้ไหมคือ ต้องพยายาม ดูแลสุขภาพร่างกายให้ดี นะดูแลสุขภาพร่างกายให้ดี ออกกำลังเยอะๆนะครับเข้าฟิตเนสไปเลยก็ได้ นะครับ ออกกำลังเยอะๆ จะดีมาก นะบางคนทำงานหนักแล้วลืมดูแลสุขภาพแบบเนี้ยไม่โอ นะครับต้องดูแลให้ดี นะครับ แล้วก็ธนู ถ้ามีการขยับขยายกิจการใดๆก็ตาม ลูกน้องเนี่ยมีเอามาช่วยงานน่ะได้เพราะคนเดียวมันจะทำไหวเหรอ แต่ก็ไม่ควรมีลูกน้องเยอะมากจนเกินไป นะอธิบายให้ฟังตรงนี้ นะครับนะครับนะครับ แต่ก็เป็นช่วงที่ชาวลัคนาธนูจะอยู่ไม่ติดที่หรอกนะ มีไอเดียอยากทำนู่นทำนี่เสมอ มีโอกาสจะได้เป็นเจ้าของที่ดิน บ้านตามที่บอกเผลอๆจะไปมีที่ดินหรือบ้านยังต่างจังหวัดด้วย นะ เข้าใจไหมเข้าใจไหมฮะ เข้าใจไหมฮะธนูทั้งหลายเนี่ย นะครับ นะครับ ฉะนั้นชาวลัคนาธนูนั้น นะครับด้วยโยกเกณฑ์ของดาวมฤตยูที่จะย้ายในวันที่7ตรงนี้ ส่งผลดีแน่ๆแล้วก็พยายามปรับตัวให้ไปทางโซเชียลมากๆ หรือบางคนอาจจะได้ไปนำสินค้า อะไรบางอย่างมาขายแล้วก็ทำให้สำเร็จเจริญรุ่งเรืองแบบไม่ได้คาดคิดก็ได้แต่ที่ชัดเจนที่สุดคือธนูแม่งก็ต้องเดินทางบ่อยมากอ่ะ มันจะไม่บ่อยได้ไงมฤตยูมันตีโกนถึงอะไรอ่ะตีโกนถึงดาวพฤหัสที่เป็นเกษตรและเป็นไอ้นี่อยู่อ่ะเป็น ปทุมเกณฑ์อยู่อ่ะ แล้วก็ไปโยกกับพฤหัสแล้วไปตีโกนกับเสาซึ่งอยู่ในเรือนการเงินเนี่ยโอ้ย นะจะหาเงินได้จากโซเชียลมีเดียอะไรต่างๆเยอะมากไปฝึกปรือให้ชำนาญไว้เลยนะ ชาวธนูทุกท่านเข้าใจไหม เข้าใจไหม อ้าว นะครับ นะนี่แหละชัดเจนที่สุดชัดเจนที่สุดสำหรับชาวลัคนาราศีธนู